อันนี้เป็นตลาดนะคะ ซึ่ง ขี่รถเครื่องเข้ามาได้ <laughs> จะขี่รถเข้ามาในตลาดอย่างไรก็ได้ อันนี้เป็นร้านผลไม้ที่แพงมากๆ โอ้ แพงมากค่ะ เมื่อวานซื้อกิโลละร้อย น่าจะโดนฟันหัว
จากเมืองกำปงธมนะคะ เราก็นั่งรถต่อนะคะ ตั้งใจว่าจะไปพนมเปญ แต่ แล้วก็มีเหตุ ให้ต้องแวะกลางทาง
ดีจังเลย นั่งสบายรถ วี ไอ พี
เราตัดสินใจแวะที่เมืองกำปงจามค่ะ ซึ่งอยู่ห่างจากพนมเปญประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร
อืม อากาศดีอากาศดีตรงนี้ตรงนี้ หกร้อยบาท โอเคนะ เห็นวิวปะ เออ ไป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 
กำปงจามเป็นเมืองเงียบสงบ เล็กๆติดแม่น้ำ อากาศเย็นสบายค่ะ มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอยู่หลายที่ แต่ที่ที่เราจะไปวันนี้คือที่นี่ค่ะ วัดนกกอ ปราสาทหินนกกอ หรือมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือปราสาทนครปานเจย ตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองกำปงจามประมาณ สองจุดสอง กิโลเมตร อยู่บนถนนสายเจ็ด ห่างจากกรุงพนมเปญ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตร ถ้านั่งรถมาจากพนมเปญหรือเสียมเรียบ จะต้องผ่านวัดนี้ ก่อนเข้าเมืองจะอยู่ทางขวามือ ตรงด้านหน้าของวัดจะเป็นอย่างนี้ค่ะ จะมีน้ำ แล้วก็มีเจดีย์ ปราสาทหินนกกอหรือวัดนกกอเนี่ยสร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบเอ็ด โดยพระเจ้าสุริยวรมันที่ เจ็ด ศิลปะของปราสาทหินนี้เรียกว่าศิลปะบายน
จะเห็นว่านางอัปสรมีนมที่ใหญ่แล้วก็เอวคอดเล็กคอด มีงู พาดอยู่ที่คอ เป็นนางอัปสรที่มายากลมาก
นางอัปสรที่ปราสาทหินแห่งนี้ยังมีสภาพที่สมบูรณ์แล้วก็ค่อนข้างสวยงามนะคะ และมีรูปร่างหน้าตาแปลกๆเต็มไปหมด วัดนี้สร้างขึ้นจากหินทรายสีดำ ซึ่งต่างจากปราสาทอื่นในยุคเดียวกันที่มักจะสร้างขึ้นด้วยอิฐหรือหินทรายสีแดง มีตำนานเล่าว่าวัดนี้สร้างขึ้นโดยกษัตริย์ที่สังหารพ่อของตัวเองและจับแม่มาทำเมียโดยไม่ได้เจตนา เริ่มจากโหรหลวงทำนายว่าลูกชายจะเติบโตขึ้นมาแล้วมีดวงฆ่าพ่อ หลังจากที่พ่อซึ่งเป็นกษัตริย์ได้เอาลูกไปทิ้ง เมื่อเด็กโตขึ้นก็กลับมาชิงอำนาจ ก็ทำการสังหารพ่อและแต่งงานกับแม่
ซึ่งตรงนี้สวยมากๆพี่เห็นปะ
ซึ่งตอนนั้นเป็นราชินี หลังทราบความจริงว่าได้ทำบาปอย่างใหญ่หลวง จึงได้สร้างวัดนี้เพื่อชำระล้างความผิด และตำนานก็คือตำนาน
งามเหลือ
ซึ่งก็เป็นเรื่องเล่าที่มีอยู่ทั่วไปในภูมิภาคนี้ วันนี้ข้างในวัดจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมเป็นจำนวนมากนะคะ และก็ยังมีคนที่เข้ามาไหว้พระขอพรกันเป็นปกติ แต่ปราสาทหินด้านนอกนะคะ ก็จะแอบเปลี่ยวนิดนึง ตอนที่ไปก็จะมีวัยรุ่นมามั่วสุม ถ้าใครจะไปเที่ยวก็แนะนำให้ระวังหลีกเลี่ยงจุดที่เปลี่ยวนิดนึง โดยรวมแล้วปราสาทหินนี้ก็สวยงามสมบูรณ์และคุ้มค่าในการไปเยี่ยมชมค่ะ คือคุณไปเยี่ยมปราสาทนี้ คุณก็จะได้ทั้งการไปเยี่ยมชมโบราณสถาน แล้วก็ได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปพร้อมกันค่ะ วิธีเดินทางไปปราสาทปานเจยหรือวัดนกกอเนี่ยให้เดินทางไปทางถนนสายที่เจ็ด เส้นพนมเปญกำปงจามค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สามารถกดกระดิ่งและ Subscribe ได้ใน Facebook เพื่อนนักสะพายเป้ และ YouTube Channel เพื่อนนักสะพายเป้ สวัสดีค่ะ